ในวันนี้ทั้งหมด 3 วันที่ท่านอยู่กับเรา จะมีรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายด้วยนะคะ แล้วท่านก็จะกลับลงมาที่ด้านล่างนะคะ เราก็จะให้ชมวิดีทัศน์ Presentation ของโครงการแพทย์อาสา ซึ่งท่านดร.ภูมิรวิทย์ชัยภูริแล้ว คุณหมอภูมิรวิทย์ก็จะมากล่าวรายงานท่านประธานถึงความเป็นมาของโครงการมูลนิธินะคะท่านกล่าวจบแล้วเราจะมีเปิดเพลงสดุดีมหาราชานะคะ ทุกท่านช่วยกันร้องนะคะ ทีนี้ลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเข้าสู่ช่วงของ การเปิดเพลงค่ะคุณการ
โครงการรวมทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันมีคุณค่าอเนกอนันต์เป็นผลเกื้อกูลให้เกิดความกินดีอยู่ดีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญมั่นคงโดยสมเด็จ
เพราะเราผู้ใหญ่แล้วไม่อยากตาย แต่ตอนนี้เราอยากมีชีวิตอยู่ก็ต้องการความสุข แค่ ไทย ขอบคุณทุกท่านครับ
ก็โครงการนี้กลับไปชาวบ้านเข้าใจว่าวิธีที่จะพัฒนาดูแลสุขภาพอนามัยของตัวเองครอบครัวเนี่ยทำอย่างไร แล้วถ้ามันถึงโอกาสเจ็บป่วยเนี่ย จะรักษาอย่างไร มันถึงจะมั่นใจว่าหายอย่างถาวร แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไปหรือไม่ต้องจ่ายเลย ของเราเนี่ยครับถ้ายากจนเราก็ไม่ต้องจ่าย นะครับเป็นลักษณะของการ ความเมตตาที่ในหลวงเราทรงพระราชทานให้แก่พี่น้องประชาชน ของท่านนะครับ
ครั้งแรกนะครับของโครงการแพทย์อาสา เราก็ได้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่และก็เครือข่ายองค์กรต่างๆนะครับที่ จะทำดีในการ ตอบแทนคุณแผ่นดินในการเทิดพระเกียรตินะครับการฉลองพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรวมถึงวันนี้เราก็มีเครือข่ายเรื่องของสถาบันความงามศูนย์ความงามที่จะเข้ามาช่วยนะครับเรื่องของสุขภาพจิตของประชาชนที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะครับเรื่องของคิ้วที่มีปัญหาทำให้บางคนประชาชนบางคนต้องหมดเนื้อหมดตัวนะครับเพื่อที่จะให้ตอบรับเรื่องของ ภาพลักษณ์ในการส่งเสริมกำลังใจให้กับประชาชนนะครับซึ่งนี่เครือข่ายของเรามีทั้ง ศูนย์ความงามมีทั้งเรื่องของสุขภาพสมุนไพรมีทั้ง การแพทย์นะครับการแพทย์หลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ปัจจุบันการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกการแพทย์แผนจีนนะครับทุกคนก็มาร่วมกันที่จะทำความดีเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 แล้วก็วันนี้เราก็ จะเฉลิมฉลองพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 นะครับ